ใคร hardcore ก็วิ่งแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครวิ่งไม่ไหวนะคะ ช้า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 ค่อยๆ
เรียบร้อย
ปรับได้นะคะ
เรียบร้อยครับ
โอเคเดี๋ยวโค้ชจะทำแบบช้าให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแบบเร็ว นะคะสิบห้าครั้งนะคะ อ่าช้า
ช้าๆนะไม่ต้องวิ่งโอเคเยี่ยมเลย
ช้าแบบนี้นะคะ
ท่าแรกเราจัดกันเลยดีกว่าครับ
อ่า
สำหรับท่าแรกนี้เป็นท่านี้นะครับ เราจะทำเรียกว่าเอ่อเป็น Giant Mountain Climber คือแบบเป็นการก้าวขาที่กว้างนิดนึงเดี๋ยวจะ
ท่ายากเลยค่ะ
สาธิตให้ดูก่อน
สามีท่ายากเลยนะ
เราทำท่าอย่างนี้ใช่ไหมเหมือนแพงใช่ไหม
อืม plank
อ่ามีอยู่ในจอสิ
อ่า แล้วก็ทำไงต่อ plank
ก้าวมาตรงนี้เลย
หลังตรงก้นไม่โด่งอ่า
อ่ามางี้ปึ๊บ
แล้วก็ถอยหลังกลับ
แบบนี้
ข้างขวาขึ้น ถอยกลับ
แบบนี้
ซ้ายขึ้น ถอยกลับ โอเค
อันนี้คือท่าที่หนึ่ง
อ่า
แบบนี้นะ
สบาย สบายไหมสั่นหมดเลยค่ะ <laughs>
อันนี้ที่ท่าที่หนึ่ง ท่าที่สอง
อ่า mountain climber
ท่าที่สองก็จะวิ่งธรรมดาแบบนี้
ค่ะ
โอไซไปอยู่ไปอยู่ข้างหลังไหมไปอยู่ข้างหลังไหม
ไม่ สามท่า สามท่าแต่ว่า
ท่าที่สองจะแบบ นี้
burn burn สุดๆ บอกเลยท่านี้นะคะ เหมือนเราวิ่ง วิ่งซอยเท้าค่ะ ซอยเท้า ซอยถี่ๆนะคะ โอเค
อ่า แบบนี้นะ ส่วนท่าที่สาม จะเป็นประมาณนี้อันนี้เป็นน้ำจิ้มให้ดูก่อนเลยนะ
<laughs> น้ำจิ้มแต่แหกแล้วเห็นไหม
ลงมาแล้วก็เดินหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ถอยกลับ
สองสาม สี่
ยืนตรงก่อนแล้วก็ถอยกลับ
หนึ่งสองสามสี่
เย่โอเค
แล้วก็ไปต่อหนึ่งสองสามสี่
ไปต่อ
ขึ้นแล้วก็ถอยกลับหนึ่งสองสามสี่
โอเค
พอละแค่สาธิตก็เหนื่อยแล้ว เป็นไง
<laughs> โอ้ยสงสารหัว
คิดว่าทำได้ไหม
นี่อายุน้อยกว่านะเนี่ย แต่เหงื่อแตกซักซกแล้วเนี่ย
คิดว่าทำได้ไหมคิดว่าทำได้ไหม
สิวๆค่ะ แต่มันยากดูง่ายนะ แต่ลองทำดู ถ้าใครอยู่บ้านไม่ได้ไปเที่ยวไหนจัดตามเลยนะคะโอเค
อ่างั้นเดี๋ยวเราจะทำกันสามเซตถ้าเกิดใครจะทำพร้อมกับเราก็ทำไปเลย
ค่ะ ค่ะ
เซตแรกโค้ชแจ็คทำ
อ่ะโค้ชแจ็คทำค่ะ
เซตที่สองโค้ชทรายทำ
โอเค
เซตที่สามทำร่วมกัน
โอเค
เราก็จะกินแรงส่วนทางบ้านอยากทำพร้อมกันก็
จัดเลยทำเลยสามเซตด้วยกันเลยนะคะ
ทำตามเลย นะ มา อ่าเดี๋ยวท่าแรกก่อนเลยนะโค้ชทราย
อ่า ได้เลย
เธอเตรียมตัวดูคอมมงคอมเมนต์นะครับ
โอเค ได้เลยค่ะ ขออนุญาตนะคะ
วางอยู่ตรงนั้นแล้วจ้ะ สามสองหนึ่งไป
อ่า สิบครั้งใช่ไหมคะ
หนึ่ง
โอเค สวัสดีค่ะ
สอง
น่ารัก น่ารัก
สามสองหนึ่ง
ใครน่ารัก คุณสุวารี คุณสมนุชสวัสดีค่ะโค้ชสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ๊ะ โอ้โห พี่เอ๊ะสวยๆของเรานี่เองนะคะ โอเค ใครเข้ามามาเม้นกันหน่อยเร็ว
หก
หรือใครเดินทางกลับนะคะ โอ้ยคุณมน คุณมนเยอรมันมาเลย ไม่เป็นไร save แชร์ไว้ให้หน่อยนะคะ คุณมนค่ะเดี๋ยวกลับไปทำนะคะ ฟิตฟิตฟิตนะคะ คุณสิรินภา คุณจราจีราพรนะคะ ไม่ยากแต่ถ้าต้องถูกเป๊ะนะคะ
สิบสองปิดเสียงด้วยปิดเสียงด้วย
ไม่ยากแต่
เสียงตี
แต่แต่ต้องถูกนะคะ คือหลังต้องแนวตรงหลังไม่โด่งขึ้นหลังไม่แฟบลงนะคะ
โอ้ย ครบแล้ว
โอ้ยเลย
เซตที่หนึ่งเท่านั้น
โอ้ยเลย
โอ้ย บอกเลย
<laughs> กี่ทีเนี่ย
สิบห้า
สิบห้าเหรอ
ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งบอกเลยท่าที่เจ็บปวดมากครับ โอ้โห สุดๆอ่ะ เยี่ยมครับ นั่นแหละ นั่นแหละแหกเยอะๆอย่างนั้นอะ แบบนี้เลย โอ้โหโดนท่าแรกเข้าไป เหนื่อยเลยอันนี้ต้องหลบกล้องเลย คุณพี่วลีลำไพมาแล้วสวัสดีครับ ยอดเยี่ยมนะครับใครเข้ามานะครับฝากแชร์ด้วยเนาะ ลองเล่นท่านี้ดู ไม่เน้นเคลื่อนไหวนะท่านี้ คือ ขึ้นมาเยอะๆได้เนี่ยถึงถึงมือนี้ได้ดีเลยนะฮะ สวย รู้สึกแหกไหมโค้ชทราย
แหกค่ะ
ฉีกขาดไหม
พูดไปค่ะ ไม่ต้องมาคุยกันคุยค่ะ
<laughs> ท่าแรกนะครับเริ่มอย่างนี้ก่อนเลยนะครับยังไม่ต้องวิ่งนะ
ฮู้ย
เป็นไง
ปวดหลัง
บอกเลยโอ้โห ท่านี้เนี่ยอยากให้เล่นจริงเพราะว่า
บอกเลยมันได้ตรงนี้
เพราะว่าเราไม่ต้องไม่ต้องกระโดด
ตรงนี้เลยค่ะนี่
ไม่ต้องกระโดด
ใช
ถ้าเป็นแบบพวกเมลเทนมันจะกระโดดไง
่ แล้วก็ แล้วก็ตอนทำต้องเกร็งลำตัวด้วยเนาะเออ
อ่ะ
เกร็งหน้าท้องไว้เลยนะคะ
สองเซตแล้วใช่ไหมพักกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ใครไปต่อด้วยกันก็เซตที่
ค่ะ ท่าสองค่ะท่าที่สองค่ะ
ท่าที่สอง อ่ะเซตท่าที่สอง ท่าที่สองก็จะ พอเมื่อกี้เราเรา เราเป็นใจแอนไปแล้วใช่ป่ะแบบ ก้าวก็เยอะๆอย่างเงี้ยท่าที่สองเราก็จะวิ่ง แบบนี้เลยครับ
มาใครเข้ามาทักทายกันหน่อยนะคะ วันนี้นะคะเรามาเล่น ท่า เสื่อเลยนะคะ ใครมีเสื่อโยคะใช้เสื่อโยคะนะคะ ใครไม่มีก็หาผ้ามารองนุ่มๆได้นะคะ ใคร hardcore ก็วิ่งแบบนี้เลยนะคะ แต่ถ้าใครวิ่งไม่ไหวนะคะ ช้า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 ๆค่อยๆปรับได้นะคะ
เรียบร้อย เรียบร้อยครับ
โอเคเดี๋ยวโค้ชจะทำแบบช้าให้ดูก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปแบบเร็ว นะคะสิบห้าครั้งนะคะ อ่าช้า
ช้าๆนะไม่ต้องวิ่งโอเคเยี่ยมเลย
ช้าแบบนี้นะคะ
แบบนี้นะครับ
อ่า
ตอนจังหวะที่ทำท่านี้เนี่ย เกร็งลำตัวด้วย
หลังไม่แอนใช่ไหม
เนาะเกร็งลำตัว หลังไม่ค่อมหลังไม่แอนทำตัวตรงๆแบบนี้สุดยอดนะครับ นี่เลยแบบนี้เลย
อ่า แล้วก็วิ่งนะคะใครเสร็จแล้วก็วิ่งเลย
หลังตรงดีมากนะครับ เอาไปแล้วไปแล้ว ตอนตอน
มายืนข้างหลังหน่อยแล้วจะขอดีดหน่อย
ตอนนี้ออกกำลังกายเราทำอะไรก็ได้ เป็นไงเมื่อกี้จังหวะ
โอ้ย
ได้เก่งหน้าท้องไหมตอนที่แบบวิ่ง
เก่งค่ะมันเก่งอัตโนมัติแต่ว่าเราก็ต้องอย่าลืมอย่าลืมเก่งไว้เราจะได้ลีนด้วยหน้าท้องนะคะ
อ่า บอกเลยไม่ต้องออกกำลังกายเยอะออกกำลังกายไม่ต้องเยอะ ออกกำลังกายเยอะเหนื่อย
นี่ไม่เยอะนะคะแต่แหกแล้วค่ะ
มาครับ
โอเคท่าสุดท้าย
ท่าสุดท้าย
เดิน
เป็น squat walk นะอยากให้ลองทำดูเนาะ
squat walk
คนที่ทำได้แล้วลงแล้วครับแล้วก็ใช้ความยาวของเสื่อนั่นเอง หนึ่งสองสาม
สวัสดีตอนเย็นนะคะโอเค
สี่
ช่วงนี้พายุอาจจะเข้าเริ่มมืดนิดนึงบ้านใครเริ่มมืดมืดกว่าปกติบ้างไหมคะ อ่ายืนย่อถอยหลังนะคะสามสี่ยืนอ่า
สี่
ไป ห้า
ห้า
หก
หก
โอเคสุดยอดแล้วค่ะถ้าถามโค้ชทรายอันไหนยากสุดน่าจะอันนี้มันเมื่อย
เจ็ด
<laughs> ท่านี้เมื่อยไป
แปด
<laughs> ต้องแอนแบบนี้ด้วยเหรอ
เก้า สิบโอ้โหเมื่อยแล้วว่ะ สิบทีก็เมื่อยแล้วแต่ต้องทำสิบห้านะครับ
บอกแล้วปรับเซียนใครดูง่ายนะไม่เป็นไรลองทำดูตอนย่ออย่าเข่าทิ่มนะคะที่สำคัญเข่าไม่ทิ่มไปข้างหน้านะคะโอเค ใครทำอยู่บอกหน่อยใครทำตามอยู่บอกหน่อยว่าความรู้สึกเป็นไงบ้างนะคะ <laughs> เอ้าเร็ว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 
สิบสาม สิบสี่ สิบห้า โคตรเมื่อยอ่ะ
เวลาตีตูดแล้วรู้สึกยังไง
คือสู้ไม่ได้เลยช่วงนี้ต้อง
สู้ไม่ได้ท่านี้
ต้องพักก่อน
ท่านี้เปรียบปราบเซียนจริงๆอ่า
ลองดูครับท่านี้ ขึ้น อย่าเด้งเยอะสิ
อ้าวเห็นป๊าป๊าเด้ง
เมื่อกี้มันกระเด้งเป็นแบบ ใส่ฟิลไปอย่างนั้นแหละ โอเค
เดี๋ยวเขานึกว่าเมียใส่กระจับใช่ไหม
คุณจิราพรคิดถึงโค้ชไซคนสวย
โอ้ยสวัสดีค่ะคิดถึงคิดถึงค่ะ
คนที่ลงเยอะๆไม่ได้ก็ ลงไม่ต้องเยอะนะครับ แค่ระวังแนวหลังนะอย่าให้หลังค่อม หลังอย่าให้ค่อมนะจ๊ะ ไม่ต้องแอนขนาดนั้นนะขึ้นมา ขึ้นมาตรงๆสวย
โอ้
ประมาณครั้งที่สิบนะครับ ประมาณครั้งที่สิบเนี่ย จะเริ่มเหนื่อยมากสิบยัง
ค่ะ
ถ้าสิบแล้วเนี่ยพักได้นะ ยืนนิ่งๆพักดูก่อนได้ ถ้าไหวก็ไปต่อ คุณนิตยาบอกปวดขาค่ะ ปวดขาไหมโค้ชทราย
<laughs> เมื่อยค่ะ ขาแบบหูเปี้ยเลยค่ะ อ่า สุดท้ายแล้ว
สุดท้ายสุดท้ายสู้หน่อย
ฮู้
สุดยอด
บอกแล้วท่านี้ปราบเซียนเลย
เมื่อกี้ เมื่อกี้ดูเหมือนคนแก่มากเลยนะถ้าเธอมีไม้เท้าเนี่ยเมื่อกี้คือใช่เลยอะถ้าเดินอย่างเงี้ยไม้เท้าเลยอะ
คือ <laughs> คือช่วงนี้ออกขาเยอะ
เหมือนมาก
ขาเปี้ยจริงๆ
อ่ะ เราเหลือ
ขอดื่มน้ำนิดนึงนะคะ
เราเหลือเซตที่สามนะครับรับรองเลยถ้าใครแบบว่าอยากออกกำลังกายแบบไม่ต้องเยอะเนี่ยลองวันละสามท่าเท่านั้นเองเพราะจริงๆเนี่ยถ้าไปลองทำดูนะไม่ต้องออกกำลังกายเยอะแต่เน้นความสม่ำเสมอวันละสิบ
ใช่
สิบห้านาทีก็พอแล้ว
ท่าละสิบห้านาทีสามเซตต่อเนื่องบอกเลย บอกเลย
แค่นี้ก็แฮกแล้วเนาะ
ชัดเจนเปลี่ยนเลย <laughs> เหนื่อยเลยบอกเลยแค่นี้ดูง่ายนะ แต่ว่าเน้นๆเลยค่ะ เอามานี่แต่ละท่านี่เน้นๆเลยนะบอกเลย
โอเค
โอเค ใครทำเพ้นมา ใครทำเม้นมาเม้นมา
เซตที่สามเซตที่สาม
โอเค มีอยู่ข้างหน้าใช่ไหมคะ
โอเคครับ
โอเค อ่ะแพงเลย
เออ มันจะมันจะหล่นไหมไม่
ไม่หล่นค่ะ
ไม่หล่นเอาวางไว้นะโอเค ถ้าแหกหอยนะครับท่าแรก
อ้าวแล้วทำไมป้าไม่เสียบอ่ะ
ไม่มันตี
หล่นเหรอ โอเค
สามสองหนึ่งซ้ายเท้าซ้ายก่อนเยี่ยม
ไม่ต้องเร็ว
เราตามจังหวะของเมียครับ สาม
หก เจ็ด
สี่
อ้าว
ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
โอ้
สุดยอด
ทำต่อเนื่องบอกเลย สุดยอด
ผมบอกเลย เป็นไงเมื่อกี้พอทำท่าเมื่อกี้รู้สึกโดนไหม
ใช่เมื่อกี้ผม อะไรนะ squat walk เสร็จมาต่อท่านี้บอกเลยโห เมื่อยเลยค่ะ
จังหวะที่ได้เมื่อกี้นะ
ตรงนี้เลย
นี่ตรงนี้เลยก้าวเยอะๆอ่ะท่าที่สองกันเลยเซตที่สาม
ตรงนี้
จะได้พักกัน Mountain Climber ไหวไหม
ไหว
อ่ะมาครับ พร้อม สามสองหนึ่งไป สามสี่ ห้า เจ็ด แปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้า
โอ้
สุดยอด
ท่าสุดท้าย squat walk
เราก็พักแป๊บหนึ่ง พักสักยี่สิบวิก็ได้
ค่ะ ดื่มน้ำแป๊บหนึ่ง
คุณสกุลไทยเข้ามา ตามตามค่ะ แนะนำนะครับ เลือกตามดีๆนะ เพราะว่าถ้าวันนี้แบบจะต้องแหกขาเยอะมาก คุณต้อง
<laughs>
คุณต้องฝึกยืดเหยียดนิดนึง มาครับ สุดท้าย
ไม่ค่อยแหกอะสิ เลยยาก <laughs>
หุบหุบเราหุบอย่างเดียวไง
เราหุบอย่างเดียวใช่ไหม
เออส่วนเมียฝึกฝึกแหกอยู่แล้วไง
โอเคนะคะใครเข้ามานะคะ
ใช่ไหม
เอามือสวยๆ นิ้วสวยๆ กดแชร์ให้หน่อยนะคะ ขอหัวใจรัวๆ นิดนึงค่ะ
ท่าสุดท้ายแล้วนะครับสำหรับเซตที่สาม
โอเค เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วย เย่ สู้
squat walk พร้อม ไป โอ้โห มันสวนกันไปก่อนเลย เดี๋ยวขอสลับกัน
อ่ะ
อ่ะ มาลง ตอนที่เหนื่อยๆครับ ถ้ามันอาจจะไม่ค่อยเป๊ะก็ไม่เป็นไรหรอก คือทำไปเถอะ ตอน squat walk เนี่ย มันจะเหนื่อยประมาณแบบ ทีที่สิบอะ
สิบแล้วเนี่ย
ตอนนี้จะเริ่มปวดมากแล้วครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดมาก ให้ย่อนิดเดียว ไม่ต้องต่ำมากครับ แล้วก็ keep moving ก้าวเดินต่อไป
สิบห้าแล้วใช่ไหม
อ่าโอเค สุดยอด